พี่อ้วนนกเขาใหญ่มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พี่อ้วนนกเขาใหญ่นะคะ
เดือดร้อนไหมล่ะ
ทำไมอ่ะ
เดือดร้อนโควิดอีก
อ๋อ วันนี้นะคะ ความจริงอ่ะ เราไม่ได้คิดจะเปลี่ยนกรงโควิดนะคะ โควิดคือตัวนี้ เอ่อ เป็นลูกนกต่อตัวแรกของเรานะคะ ที่ตาสองสีจำได้ไหมเอ่ย
ตาดำข้างหนึ่ง
ที่มีที่ที่มีตาดำข้างหนึ่งอะค่ะ หน้าเป็นกะนิดหน่อย เอ่อ เกิดในโควิดรอบแรก
หน้าเป็นกะ
ช่วงโควิดรอบแรกนะคะ ก็เลยตั้งชื่อว่าเจ้าโควิดนะคะ
เขาเรียกหน้าเป็นกะเหรอ
อ่ะ ตัวโควิดนี้กุกเดียวใช่ไหม
ใช่เขาเรียกว่าหน้าปะแป้งนิดนึง
อ่า กุกเดียว เสียงใหญ่ เสียงใหญ่เลยแหละตัวเนี้ย เสียงใหญ่นะคะ อ่า เป็นลูกนกต่อนะคะ คือลูกพี่โอ่ง พี่โอ่งเป็นหลิวเฟืองนะคะทุกคนนี่คือน้องของโควิดนะคะ
อายุได้ขวบแล้วมั้ง
เป็นลูกเจ้าโอ่งเหมือนกัน แต่ชุดนี้คือ
ตัดอีก
พี่น้องคอกเดียวกัน แต่พี่อ้วนบอกว่าตัวตัวผู้ทั้งคู่นะคะ ทุกคน ต้องจับออกตัวหนึ่งเพราะเขาเริ่มตีกันแล้ว
อืมตี
ตอนแรกเราเอาไว้กรงเดียวกันนะคะ
บิ๊กคัทบิ๊กคัท
ลักษณะตัวไม่แตกต่างจากพี่เลย
คอกนี้น่าจะตัวผู้ทั้งคู่ จาก โควิด โควิดจะขึ้นเป็นนกต่อ
ใคร
โควิดจะขึ้นเป็นนกต่ออาชีพ เร็วๆนี้นะครับ ไม่ใช่นกฝึกเลยนะครับจะขึ้นเป็นนกต่ออาชีพ
โควิดจะกลัวไหมล่ะ
ไม่กลัวโควิดไม่กลัวแมว ล็อกก่อนเดี๋ยวลืม
โควิดเสียงค่อนข้างใหญ่นะคะ ทุกคนแล้วก็คูไวแตกต่างจากปีใหม่ ปีใหม่คูช้าค่ะ
แยกกันไปก่อนนะ
อาจจะได้ยินเสียงครูไม่ถนัด
ผมว่าตัวอื่นจะขันระงม
ใช่ ตัวอื่นจะขันรับระงมเลยแหละ
โอเค หลังคอก
ลักษณะตัวเหมือนกันไหม
อะไรอ่ะ
เหมือนโควิดไหมน้องๆอ่ะ
เออพี่โอ่ง พี่โอ่งเป็นนกที่ให้ลูกเบ้าหน้าเดียวกันหมด
หน้าเหมือนกันหมด
ใช่ไม่ติดแม่เลย
อืม
แม่ไปโอ่งจะเป็นนกกลมหน้ากลม นะครับลูกก็จะออกมาหัวใหญ่หน้ากลมเหมือนกันคือมองเผินๆนี่คือสไตล์เดียวกันหมด
อืม
ปีใหม่จะเป็นตัวแรกปีใหม่
หุ่นจะเหมือนนกป่าขึ้นมาหน่อย
ปีใหม่เป็นตัวแรกนะครับ
ตัวนี้คือโควิดตัวนี้คือปีใหม่นะคะพี่น้องกันพ่อเดียวกัน
พ่อเดียวกันแต่คนละแม่
อืม
นะครับหน้าหน้าก็จะเรียวขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
โอ้โหเสียง
เสียงพ่อทั้งนั้น
ปีใหม่เป็นนกที่ช้า ช้ามาก
โควิดคูเก่ง
โควิดไปกี่ไปกี่คูแล้วเนี่ยปีใหม่เพิ่งได้คูเดียว
ระแวงไม่เคยลงพื้น นกระแวงยังระแวงพื้นอยู่
ปีใหม่มาหาแม่มา
ก็จะมีปีใหม่ แล้วก็ตั้งแต่ตั้งแต่ปีใหม่ไปนี่จะเป็นแม่ป่าร้อยทั้งนั้นเลยครับ
อืม
จะเป็นแม่ตัวนี้ทั้งนั้นทั้งหมดเลยนะครับเสียงก็ เสียงก็ ก็แค่โทนนี้แหละไม่มีเล็กกว่าโควิดแล้ว มีแต่ใหญ่โคตี้กับเสียงใหญ่ใหญ่พอๆกับปีใหม่เนี่ย นะครับตอนนี้ก็ลุ้นนะครับลุ้นว่าเอ่อลูกเจ้าโอ่งเนี่ย จะให้ริวตันอีก เหมือนดีๆ
อืมโคอืมถ้าถ้าแม่เดิมมันน่าจะได้
นะครับ แม่เดิมไม่ได้สิครับตอนนี้แม่เดิมเราไปเพาะกับตัวไม่แน่นอนนะอาจจะจำไม่ได้ครับเพราะนกเยอะมากตอนนี้นะครับพอบางทีนกมันโตแล้วเราไม่ได้จดรุ่นหลังๆนี้มันตั้งแต่
ไม่ได้
งานศพแม่งานนี้ไม่ได้จดประวัตินกเลยนะครับก็คืออาศัยอายุช่างมัน เราเน้นฝึกต่ออย่างเดียวฝึกเป็นนกต่ออย่างเดียวนะครับ
ขายเสียงเราขายเสียง
ก็ ใช่ก็เดี๋ยวจะเอาโควิด ไปออกซ้อมบ่อยๆนะครับโควิดเนี่ยขึ้นเป็นนกต่อเต็มตัวแล้วไม่ใช่นกหัดแล้ว เพราะว่าเขาขึ้นพะเนียดขึ้นอะไรได้หมด สบายมาก
ปีใหม่อ่ะเขาช้าตัวเนี้ยช้าตอนแรกพี่อ้วนยังคิดว่าเป็นตัวเมียเลยทุกคนเพราะว่าเขาคูอย่างเดียวไง ปีใหม่เอา ปีใหม่ เร็ว
จำเสียงได้จำเสียงได้
ปีใหม่ เร็ว เร็วเร็ว
จำเสียงได้จำเสียงได้
เร็ว เร็วเร็ว
หาทางลงหาทางลง
ปีใหม่ อ้าว เร็ว พี่ไม่เอา มาเร็วๆมานี่เร็ว เร็ว มานี่ เร็ว มาเร็วๆโหลูกเอ้ย
มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเมียด้วยนะจริงๆนะการเพาะนกเนี่ย
อืม
เอ่อถ้าถ้าพูดแม่ไม่รู้จะงงหรือเปล่านะแต่ถ้าคนติดตามตั้งแต่แรกอ่ะจะไม่งงถ้าใครรู้จักเจ้าบี
อืม
นะครับเจ้าบีพ่อเป็นเทพนม แม่เดียวกับโควิด
อ๋อเหรอ
ใช่ เจ้าบีแม่เดียวกับโควิดนะครับก็คือ เพาะ เทพนมก่อนนะครับพอเพาะเทพนมพอเราหยุดเพาะเทพนมใช่ไหม เราหยุดเพาะเทพนมปุ๊บเราก็เอาตัวเมียตัวเนี้ย มาเพาะกับ พี่โอ่ง นะครับเพาะได้สักถ้าจำไม่ผิดประมาณสามคอก นะลูกโทนทั้งหมดเนาะใช่ไหมสามคอกหรือสี่คอกอะไรนี่แหละผมจำจำไม่ผิด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลูกโทนทั้งหมดนะครับ
เร็ว
แล้วก็ไม่มีเชื้อ
อืมก็เลยหยุดเพาะ
แล้วผม อ่าก็หยุดเพาะแล้วก็มาเปลี่ยนแม่แล้วก็พักแม่นั้นไป นะครับพอเปลี่ยนแม่ปุ๊บนะครับนี่จะเล่าประวัติให้ฟังนะครับประวัตินกชุดนี้ พอเปลี่ยนแม่ปุ๊บนะครับพี่โอ่งด้วยการที่พี่โอ่งอายุเยอะแล้วนะครับเราก็อยากจะเพาะลูกให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อที่คือเราหวังว่าจะได้หลิวตันนะครับ เราก็เลยเปลี่ยนแม่ซึ่งแม่นกตัวนี้ เคยเพาะมาแล้วนะครับ ซึ่งแม่นกตัวนี้ข้อดีของเขาคือ ให้ลูกตามพ่อคือใส่กับพ่ออะไรก็ไปอย่างนั้น นะครับใส่กับพ่อลูกผสมเกล็ดลูกผสมสีขาวเหล่าเกล็ดแก้วก็ให้ลูกเกล็ดแก้ว
อืม
นะครับก็เลยเอามาผสมกับ พี่โอ่งนะครับตัวเมียป่าร้อยนะครับพูดถึงตัวเมียตัวนี้ป่าร้อยนะครับก็เลยหยุด แม่ของโควิดไว้ นะครับ ก็เลยหยุด
ก็เลยได้เป็นปีใหม่
ใช่ก็ได้ไปปีใหม่
ซึ่งหน้าหน้าของโควิดกับปีใหม่แตกต่างกันนะ
เอ่
หน้าปีใหม่จะออกมาทางนกป่าซะเยอะ
อ อ่าหน้า
น่าจะแบบ
แม่แม่เขาหน้าออกแหลมๆหน่อย
อ่าน่าจะแหลมไม่เหมือนโควิด
นะครับ เพราะพี่พี่โอ่งเขาหน้ากลมนะพี่โอ่งพ่อพ่อนกเราหน้ากลมทางนี้ก็จะติดพ่อ
ใช่ ใช่ใช่
แล้วตอนนี้ก็ พอแม่เขาเริ่มสมบูรณ์นะ แม่เขาเริ่มสมบูรณ์นะครับก็เลยเอาไปใส่กับ เจ้าหลิวหลิวเฟืองเหมือนกัน เจ้าหลิวกิ้วกิ้ว
ก็ยังไม่ได้ให้ลูก
ก็ได้ไอ โอเคมา
อย่าพูด อย่าพูดกำลังบอกว่าอย่าพูดชื่อเจ้าของเขาถามหาอยู่
<laughs>
ลูกชายแกเขาถามหาว่านกเขายังอยู่ไหม
จะเป็นเจ้าโอเคแล้วก็ได้ตัวเดียวนะครับก็ไม่ได้อีกเลยไม่มีเชื้ออีกแล้วครับก็ไว้ว่าจะเอาตัวผู้ออกนะครับจะพัก พักตัวเมียอีกนะครับ
อยู่ดีๆก็ถามหานก เหมือนว่าจะขาย
ใส่เลือด ใส่เลือดใส่เลือด
<laughs> กำลังเก็บตังค์ซื้อโทรศัพท์ไง
โควิด ออกมาตาดำข้างหนึ่งนะครับตาดำแบบดำแบบ
ใช่ อ่ะที่เราถามทุกคนบอกว่าตานินใช่ป่ะ
เออเขาเรียกอะไรนะ นินละการตานินตานินตาเพชรตานินอะไรก็สักอย่างนะผมก็ไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นนะครับเดี๋ยวเหลือน้ำยังไม่ได้ให้น้ำใส่กระป๋อง
อ่านินละการ หาแม่เร็ว มาเร็วๆหาแม่ อุ้ย
อันนี้จะเป็นลูกแม่นะครับไม่ใช่ลูกพ่อเอาไว้จะสนิทกับแม่เขา นะครับนกใครนกมันจริงๆนะครับ ไม่ให้ผมจับแต่ถ้าเป็น
<laughs>
ไอโอเคหรือว่าเจ้าบี
ไม่ตีหรอก ลงมาไม่ตีหรอก
ดูลายปีกสนับปีก
พี่ใหม่อะเหรอ
ใช่นี่นะป่านะครับนี่ป่าร้อยนะครับ ดูสนับปีกป่าร้อย
หาแม่มา
ลายสวยจริงๆ
เดี๋ยวเอาไปเล่นในห้องแอร์จะได้ปล่อยได้ โขกกระจกแตกซะมั้ง
ก็ ตอนนี้จะพักแม่กำลังจะหาพ่อ เข้าทับ ก็ยังหาพ่อไม่ได้ นะครับ ตอนแรกว่าจะปลดลงบาก
ช่วงเนี้ยมันหน้าฝนหนูก็เลยหยุดหลายๆโครงการที่คิดจะทำกันไปก่อน
แล้วโควิดเนี่ยครับมันเป็นโควิดนี่ไงครับปัญหา
นะคะ ใช่โควิดมันก็เลยดำเนินโครงการยากมาก
เราก็แล้วอย่างหนึ่งก็ตอนนี้เป็นหน้าฝนเนาะเป็นหน้าที่ทำ
อืม ทำไร่
ทำไร่นะครับก็ไม่ค่อยมีเวลา
จ้ะขอทำไร่ก่อนนะคะ
ใช่ไม่ใช่แล้ว ไอ้ยักษ์
ยักษ์ เนี่ยแต่ลักษณะตัวปีใหม่จะยาวกว่า
ตั้งแต่ปี
โควิดจะป้อม
เขาเรียกอะไรนะตั้งแต่ปีใหม่เป็นต้นไปหมายความว่านับตั้งแต่ปีใหม่คอกแรกใช่ไหมของแม่ป่าร้อย
อืม อืม
หลังจากปีใหม่ไปให้ลูกคู่ทั้งหมด นะครับให้ลูกคู่ทั้งหมด
อืมอืม อ๋อปีใหม่ก็ยังตัวเดียวเนาะ
ใช่ปีใหม่ลูกโทนนะครับ
นอกนั้นก็ลูกคู่แต่บางตัวก็ไม่รอด
ใช่
มันก็มีไง
ใช่ แล้วก็ลูกคู่หมดครับก็เป็นคู่เมื่อกี้นะครับที่ถ่ายต้นคลิปนั่นคือคู่แรกที่ได้ตัวผู้ทั้งคู่นะครับ
อืม
สาเหตุที่รู้ว่าทำไมตัวผู้ทั้งคู่ก็
ตีกันเมื่อคืน
มันตีกันครับคือมันคูสู้กันทั้งคู่
อืม
นะครับ ก็น่าจะเป็นตัวผู้ครับเคยได้มาแล้วครับตัวผู้ทั้งคู่
ชุดนี้จะพยายามแยกกรงให้หมด จะพยายามใส่กรงเดี่ยวให้หมด แล้วก็จะดูว่าตัวไหนหลิ่วตันก็จะเก็บไว้ก่อน
จะเช็คหลิวตันนะครับ
อืม
น่าจะมีหลิวตันนะครับ น่าจะนะครับใช้คำว่าน่าจะน่าจะได้ใช้คำว่าน่าจะได้นะครับเพราะว่า สาเหตุที่เพาะแล้วก็พี่โอ่งเป็นนกที่ให้ลูกได้ถี่มากนะครับให้ลูกได้ถี่มาก ถ้าคู่
นะคะ ตอนนี้ก็เอามาแนะนำให้ดูว่าตอนนี้ลูกนกต่อเราม
อืมตาดำ
ี
ตาดำตาดำเห็นไหมเห็นไหมเห็นตาดำไหม
นะคะ ไม่เห็นหรอก
ตอนแรกเรานึกว่าตาดำเขาว่ามองไม่เห็นแต่พอเรา เอามือเข้าไปแหย่เขาก็เห็นเขาก็หลบเขารู้
อืม แต่คือบางตัวเราไม่ได้เปิดขายจริงๆ บางคนขอซื้อตัวนั้นตัวนี้ได้ไหม หนูกับพี่อ้วน อ่า เปิดขายเฉพาะตัวที่ลงคลิปนะคะ พี่ๆ อ่า ถ้า เขาเรียกอะไร F เอฟ ซี ที่ติดตามช่องเราก็จะรู้ว่าเราขายเรามีนกขายแต่ก็เฉพาะตัวที่ลงคลิปนะคะ
ใช่คือ เราขายเฉพาะตัวที่ลงคลิปหมายความว่าเราจะขายตัวไหนเราจะลงคลิปให้ดู
ใช่
ตัวที่ไม่ได้ลงคลิปหรือไม่มีคลิปไม่ได้ลงใน YouTube ไม่ไม่ได้เขียนคำว่าขายก็คือ ไม่ได้ขายแล้วครับ
อันนี้ก็เหมือนว่าเล่าสู่กันฟัง
ใช่เราไม่ได้ขาย
ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ยังไม่ได้เปิดขายยังไม่ได้คิดจะขาย
ใช่ อันนี้ก็ สาเหตุที่เอาลงมา <laughs> เพราะว่าลูกนกมันตีกัน
ต้องต้องเอากรงเปลี่ยนนะคะ
ต้องเปลี่ยนกรงครับเพราะว่า ทำไมเอากรงลูกใหญ่ใส่เพราะกรงลูกเล็ก โควิดมันเริ่มอยู่ว่ามันอึดอัดเราก็เลยไปใส่ลูกนกแทน
ก็เลยเราก็เลยลากยาวมาให้ดูว่าพี่กับน้องต่างกันยังไงเสียงต่างกันยังไง
พี่น้องนะครับสายเลือดพ่อเดียวกันแต่คนละแม่ นะครับ หุ่นเหินขาเขอจะติดพ่อหมดนะครับผิดที่หน้าอย่างเดียวเบ้าหน้า
ใช่ผิดที่เบ้าหน้า
เบ้าหน้าอย่างเดียวครับเรื่องเสียง
หน้าหน้าใครหวานกว่ากันในสายตาป๊า
บอกแล้ว โควิด
ในสายตาพี่อ้วน
ผมชอบนกหน้ากลม
อ๋อเหรอ
ผมส่วนตัวผมนะแต่ก็ยังว่าเขาบอกว่านกหนึ่งกุกหน้ากลม
อ๋อ
อันนี้ผมผมไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
แต่หนูชอบปีใหม่
ใหญ่ขนาดนี้ห่างมากหมดเลย
บิน
บินตีจะออก
บิน อุ้ย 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 คือถ้าบิดขาดได้คงบิดไปแล้ว
ตีเนี่ยสายตีนี่
อุ้ย
ยังไงเล่า
อุ้ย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 เจ็บไหมลูก
ยังไงเล่าเจ็บไหม ไหมเจ็บสิ เอาโควิดคูดิ
โอ้เจ็บปีกเหรอลูก เจ็บปีกเหรอ ทำไมขยับปีกงั้นเจ็บปีกเหรอ
ขัดขัด
มาให้แม่ดูดิ
ปีกไขว้ได้ไหมนะ <laughs> ก็นกก็ยังไม่ค่อยคึกเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าอากาศมัน
แปรปรวนเอาออกตากแดดไม่ได้ด้วย
ใช่แล้วก็ ถ่ายขนนะครับนี่ก็เพิ่งถ่ายขนเสร็จเย็นนะครับผมจะไม่
อืม
รอให้ได้เขาได้ขวบถึงจะหัด นะครับ
ไม่รีบร้อนเหรอ
พอดีแหละโควิดเนี่ยครับช่วงโควิดเนี่ยหลังจากพูดถึงว่าอะไรอะไรอะไรต่างๆนะครับต่างๆนานาที่ลงตัวแล้วในอนาคตนะถ้าลงตัวแล้วนะก็จะมีนกต่อ ตอนนี้ไม่มีนกหัดอะมีนกต่อเลย
อืม
พวกนี้พวกพวกที่เป็นนกหัดเนี่ยที่เราหัดขึ้นมาก็จะกลายเป็นนกต่อหมด พอดีแหละ
อืม
นะครับ เอฟ ซี หรือพี่น้องเอ่อชาว รักนกเขาใหญ่ทุกคนก็จะได้นกต่อที่มีคุณภาพ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับทุกคน เนาะใจเย็นๆเดี๋ยวผมจะฝึกนกไว้ให้เยอะเลย นะครับก็จะเป็นเนี่ยแหละพวกนี้แหละแล้วก็จะมีนกป่า ป่าร้อยนะครับที่เป็นเฉลยตอนนี้จากผู้ถูกล่า จะกลายเป็น
ผู้ล่า
ผู้ล่าแล้วนะครับตอนนี้ก็มีคัดไว้เยอะนะครับกำลังจะหัด จะฝึกนะครับเดี๋ยวจะทยอยฝึกก็คือเวลาเราไปไล่เราก็จะเอาติดไป
อืม นี่ อ่า เล่าสู่กันฟังนะคะทุกคน หนูก็ไม่รู้เราคุยเรื่องอะไรกันไปบ้างวันนี้
มาถ่ายกรงนกเฉยๆ
นะคะ ไทยก็ <laughs>
ถ่ายนกเปลี่ยนกรงเฉยๆก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย
เดี๋ยวมันจะไม่มีอะไรลงให้ทุกคนดูไง
เจ้าโควิดนะครับ เจ้าโควิดนะครับ โควิดค้างขาว แต่เป็นสไตล์ป่าทั้งหมดนะครับ ผมจะไม่เล่นนกที่อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ประมาณว่าลูกผสมแบบ เรียกไม่หายใจนะครับ อย่างนั้นผมจะไม่ค่อยถนัด
มันก็มีแต่เราก็อาจจะเอามาทำเป็นพ่อนกดึงใส่แม่ป่าอะอย่างนั้นน่ะได้
เราไม่เราจะทำให้มัน
ให้เลือดมันห่างเออเออ
เป็นจังหวะป่าให้หมดอ่าทำให้เป็นจังหวะป่าให้หมดนะครับ
ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะคะให้ช่องเราพี่อ้วนนกเขาใหญ่นะคะเป็นกำลังใจให้หนูกับพี่อ้วนด้วยนะคะ
ตีจะตีก็
จะได้ทำคลิปออกมาให้ทุกคนดูต่อไปเรื่อยๆนะคะ
ตี ตี ตีตีตี ตี ตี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 
จะแกล้งลูกหนูทำไมเนี่ย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะพี่อ้วนบ๊ายบาย